สิ้นสุดแต่ว่าบริษัทที่ได้สัมปทานเหล่านี้ไปนะครับปรากฏว่าขุดน้ำมันไปแล้ว ไม่ได้จ่ายค่าสัมปทานให้แก่รัฐบาลลิเบีย กอดดาฟีถึงบอกว่าปี 2012 เมื่อสัมปทานหมดถ้าพวกคุณไม่จ่ายค่าสัมปทานให้กับผม ผมก็จะไม่ให้สัมปทานคุณต่อไปและผมจะยกสัมปทานน้ำมันให้แก่บริษัทของจีนและก็รัสเซีย เนี่ยครับคือเหตุผลที่ว่าทำไมถึงจะต้องมีการรีบกำจัดกอดดาฟีแล้วก็รีบยึด ประเทศลิเบีย นะครับ เราดูนะครับ วาทะ ของผู้นำอิสราเอล ตั้งแต่เริ่มมีการก่อตั้งประเทศอิสราเอลมานะครับนายเดวิด BenGurian พูดไว้ในปีค.ศ. 1937 แล้วก็ถูกบันทึกเอาไว้ในหนังสือที่พิมพ์โดยมหาลัยออกฟอร์ด นะครับว่าเราต้องขับไล่พวกอาหรับและยึดแผ่นดินของพวกมัน อีกครั้งหนึ่งนะครับนายเดวิด BenGurian ก็พูดเอาไว้ว่าเราจะต้องใช้การก่อการร้ายการลอบสังหารการข่มขู่การยึดที่ดินและการตัดบริการทางสังคมเพื่อขจัดประชากรอาหรับออกไปจากกาลิลี กาลิลีก็เป็นดินแดนในปาเลสไตน์ ครับ เดวิด BenGurian พูดอีกนะครับว่าขอเราอย่าเพิกเฉยต่อความจริงทางการเมืองเราเป็นผู้รุกรานและพวกเขาป้องกันตนเอง ประเทศเป็นของพวกเขาเพราะพวกเขาอาศัยอยู่ที่นั่นในขณะที่เราต้องการมาที่นี่และตั้งถิ่นฐานและพวกเขาเห็นว่าเราต้องการที่จะยึดประเทศไปจากพวกเขา คำพูดเหล่านี้มีบันทึกเอาไว้นะครับไม่ได้กล่าวลอยๆนางโกลดาแมร์ ซึ่งเป็น นายกของอิสราเอลสมัยหนึ่งนะครับพูดว่าเราจะคืนดินแดนที่ยึดครองมาได้อย่างไรไม่มีใครที่จะได้รับคืนดินแดนเหล่านั้นแล้วก็คือหมายความว่ายึดเขามาหมดแล้วฆ่าเจ้าของดินแดนเขาหมดแล้วแล้วจะไปคืนให้ใคร ความหมายเป็นอย่างนั้น นะครับ แล้วก็กล่าวอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าประเทศนี้เนี่ยเกิดขึ้นตามที่พระเจ้าได้ทรงสัญญาไว้เอง เป็นเรื่องน่าขำที่จะมาขอให้เรารับผิดชอบในเรื่องความชอบธรรม ก็อ้างว่าพระเจ้าเนี่ยได้สัญญาไว้ดังนั้นเขาก็จะโยงถึงประวัติศาสตร์ว่าดินแดนแห่งนี้เนี่ยนะครับพระเจ้าเนี่ยได้สัญญาไว้ว่าจะให้แก่พวกเขาเพราะพวกเขาเป็นประชาชาติที่ได้ถูกคัดเลือกเอาไว้เพราะว่านบีอิบราฮิมเนี่ย เคยวิงวอนขอต่อพระเจ้าและพระเจ้าสัญญาเอาไว้ว่าจะให้นบีอิบราฮิมเนี่ยเป็นผู้นำลูกหลานนบีอิบราฮิมจะได้เป็นผู้นำ และเขาก็ภาคภูมิใจว่าหลังสมัยนบีอิบราฮิมแล้ว มีนบีเกิดขึ้นในสายของบันิอิสราเอลเป็นจำนวนมากมายความภาคภูมิใจตรงนี้ฝังลึกอยู่ใน